ช้อนเงินขึ้นตักแบบนี้นะคะปึ๊บ นะคะ อย่าโฟกัสที่คอเสื้อครูนะ แหลปื้อปื้อบ่แม่นน้อยเป็นหัวไหนนักเรียน รุ่นนี้นักเรียนมาไม่ครบนะจ๊ะ <laughs> สภาพฉันดูสิเนี่ย ครูทำไมไม่ซักเสื้อกับสิวาเด้นะคะ หน้าศอกเปิดประตูลมนะคะ อย่างนี้นะ ปกติเราใช้มือเปิดอย่างนี้ใช่ไหม นะคะ พอท่านี้เราใช้หน้าศอกเรา หน้าศอกคือตรงนี้ หน้าศอกคือตรงนี้นะคะ หน้าศอกเปิดประตูลมนะคะ สิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่อยๆปล่อยนะคะ พอค่อยๆปล่อยเราจะกิ้งมันจะได้ครบสามเส้นเลย เส้นหนึ่ง เส้นสอง เส้นสามนะคะ หน้าศอกกิ้ง อันนี้คือหนักเบาเราสามารถที่จะคุม นะคะ คุมมือเราได้นะ ถ้าเพื่อนเจ็บเราก็เบา นะคะ เนี่ย อันนี้คือกิ้งนะคะ กิ้งขาใน เสร็จแล้วนะคะ ขาในคือหงายเท้า นะคะ ขานอกคว่ำเท้านะคะ แล้วก็เอาขาเอาขาเราทับเท้าเข้าไว้นะคะ ศอกกิ้งเส้นหนึ่งนะคะ กิ้งเส้นหนึ่งท่อนบนนะคะเนี่ย นะคะ กิ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเหลือเส้นสองกับเส้นสามเนาะ นะคะ ก็เป็นศอกโกย ศอกโกย นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สันมือผ่อนคลาย สันมือผ่อนคลายนะคะ นะ เสร็จแล้วแล้วนะคะ ศอกกดเส้นสันหน้าแข้งให้ห่างเข่าหนึ่งฝ่ามือ ถ้าเรามาปักตรงนี้มันมีความรู้สึกว่าเหมือนเข่าจะหลุด ห่างเข่าหนึ่งฝ่ามือนะคะ นะคะ แตะไว้เสร็จแล้วปุ๊บเราเอาศอกกดเนี่ยค่ะ เส้นสันหน้าแข้งหรือเส้นหนึ่งด้านนอกอะเนาะ กดหนึ่ง กดสอง กดสาม กดหนึ่ง กดสอง กดสามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เรียกว่านวดน่องโยกสลับนะคะ นวดน่องโยกสลับฉีกน่องออกเงี้ยค่ะ นะคะ บางคนบอกครูหนูงง ไม่เข้าใจ ให้ฉีกแบบนี้ก็ได้ นะคะ อันนี้มันจะมันจะแก้จะแก้ตะคริว นะคะท่านี้จะแก้ตะคริวได้ ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าเอ้ยมีปัญหาปวดเป็นตะคริวเนี่ย ให้เราฉีกท่านี้นานๆให้เขา นะคะ ฉีกแบบนี้เลยนะ เราจะใช้การฉีกก็ได้ หรือว่าจะใช้การนวดโยกสลับเหมือนเมื่อกี้นี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ โป้งนวดเส้นสันหน้าแข้ง เนี่ยค่ะ นวดลงไปไอ้เส้นสันหน้าแข้งนี่ก็คือช่วยให้หลังเราเบา นะคะ ยังไม่ต้องจับหลังเลยนวดแค่ขาเนี่ย หลังก็เบาแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเอา ขาเราออกจากเท้าเขานะคะ ครึ่งหลังเท้า ครึ่งหลังเท้า นะคะ ครึ่งหลังเท้า เสร็จแล้วก็รีดตามร่องนิ้วเนี่ยค่ะ หูชั้นในหรือระบบประสาททรวงอก ทรวงอกทรวงอก ทรวงอกนะคะ กล่องเสียงหลอดลม แก้นอนกรนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
แกนอนก่อน ใครกรน ใครกรนบอก
<laughs> หักนิ้ว นะคะซูริดซูริดให้แบบว่าให้หีดออกมาเห็นเป็นเขียวเลยนะ
เอาแบบมีเสียงวางข้างเสียงหอน
<laughs> เสร็จแล้วนะคะ ล็อกส้นเท้าไว้ หมุนข้อเท้าซ้ายสามหนึ่ง สองสามขวาหนึ่ง สอง สามกดลง
สองสาม
ดันขึ้น นะคะ เสร็จแล้วชันเข่าขึ้นนะคะ ฉีกทุเรียน
เรียน
ฉีกทุเรียน
ขาฉีก
สบายมากนะคะเนี่ย
อ๋อฉีกมันต้องไล่
ใช่ต้องไล่ค่ะ
ไล่ขึ้นไล่
ไล่ขึ้นไล่ลงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จับปลายเท้าให้ตึง ทุบกลางฝ่าเท้าตรงเนี้ยนะคะ มันจะสะท้อนเข้าท้องหนึ่งสองสามจบที่นั่งขัดสมาธิจบท่านี้